ครับมาติดตาม ทดลองงานติดตามนักเตะเกิดใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวเกิดใหม่ ตอนแรกนะครับผม เกิด ที่มักเซนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดที่มักเซหรือเปล่า แต่เป็นชาวสเปนนะครับมักเซยิมอ่าได้ไปใช้ก่อน แล้วตอนนี้เล่นมานานแล้วอายุ สามสิบแปด แล้ว ก็จะ retire แล้วมั้งครับ ผมคิดว่านะ ผมก็เลย ชื่อมิเกลลูน่านะครับนี่ชื่อมิเกลลูน่าครับ ส่วนชื่อนี้ผมไป edit nickname มาครับ เป็นชื่อว่าประกิตคือเป็นชื่อของผมนี่แหละครับ จะได้ จะได้เข้าเข้าใจและอันนี้ง่ายๆนะครับ ก็คือผมเนี่ย ไปตั้งค่า edit nickname นะครับผม นี่นะครับ เป็นชื่อผมเลย ก็แค่รอเวลานักเตะตัวนี้ retire ไปแล้วก็ ลองจะลองค้นหาใหม่ว่าจะเจอไหม ค้นหาชื่อผมเนี่ยจะเจอตัวนี้กลับมาเกิดใหม่ไหมนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ เพิ่มงานทดลองอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้ retire ไปแล้วนะครับ ไม่มีค่าพลังโค้ชครับ น่าจะหายไปเลย เดี๋ยวผม ขอทดลองอีกตัวหนึ่ง ก็ ตั้งชื่อเป็นชื่อผมเลยนะครับ จะได้ง่ายๆหน่อย โอเค อ่า เป็นชาวเยอรมันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันพอ retire ไปแล้ว จะหาเจอไหมนะครับ
ตอนนี้เดือนเจ็ดนะครับ ทั้งสองตัว retire แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว รอระบบเกมเคลียร์ ฐานข้อมูลก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตามล่ากันว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผม
ครับเข้าสู่เดือนสิบสองแล้วนะครับ ผมจะมาลองค้นหาดูนะครับว่า จะเจอสองตัวที่ผม set nickname เป็นชื่อของผมไว้หรือเปล่านะครับ ผมตั้งชื่อของผมไว้นะครับสองตัวนะครับ อีกตัว ตัวแรกเนี่ยจะเป็น เป็นกองหลังสารพัดประโยชน์ชาวเยอรมันนะครับผม เล่นซ้ายขวากลางได้นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น จี เค ชาวสเปนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า เจอครับเจอ อ่า มันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเกิดใหม่แล้วนะครับนี่นะครับ ตัวแรกอยู่ไปอยู่ทีม Sunset นะครับ ตัวที่สองไปอยู่ทีมดาร์ฟอร์ด เดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนนะครับผม อ่า ตัวแรกนะครับ นี่นะครับผม อยู่ทีม Sunset Sunset อยู่ทีมจากอะไร เคลแมนอิสแลนด์เหรอ อ่า เคลแมนอิสแลนด์ แล้วก็ อ่า จาก จี เค ชาวสเปนนะครับ กลายมาเป็นนี่นะครับผม กองหน้านะครับ เป็นกองหน้าแล้วก็เปลี่ยนสัญชาติเป็นชาวเคลแมนอิสแลนด์นะครับ เป็นหมู่เกาะเคลแมนนะครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยอายุ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับผม เริ่มต้นด้วยอายุ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ เจอนะครับ ตัวนี้เจอ แล้วก็ค่าพลังต่ำเตี้ยเล่ดินมาก <laughs> เอ่อ ชื่อจริงๆก็เปลี่ยนเป็นนี่นะครับผม เทรเมน จูเว่ เทรเมนตูเว่ อ่า เจอนะครับตัวหนึ่ง ไม่เกิด เกิดใหม่ไม่ใช่สัญชาติเดิมเป็นสเปนไม่ใช่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ goalkeeper เหมือนเดิมนะครับ จากสเปนเป็นหมู่เกาะเคลแมนนะครับ แล้วก็จากผู้รักษาประตูเป็นกองหน้านะครับ และเริ่มต้นด้วยอายุ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับผม อ่ะ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ้าว อ่ะ มาอีกตัวตัวล่างนะครับ ตัวล่างเนี่ย เดิมทีเป็นกองหลังสารพัดประโยชน์เล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วย เลฟซ้ายขวากลางเล่นได้หมดเลย ชาวเยอรมันนะครับ อ่ะ มาดูกัน อ่า นี่นะครับ ขอดูชื่อจริงหน่อย ชื่อจริงเป็น เจมส์วัตนะครับ เจมส์วัต เจมส์วัต อ่า อ่า แล้วเปลี่ยนสัญชาติจากเยอรมันเป็นอังกฤษนะครับ เปลี่ยนสัญชาติไปเยอรมันเป็นอังกฤษ เริ่มต้นด้วยอายุ ยี่สิบ ปีนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนจากมิดฟิลด์ตัวรับสารพัดประโยชน์เป็นกองหน้าเลยนะครับ เป็นกองหน้าเลย เป็นกองหน้าเลย อยู่ทีม จริงๆไม่ได้อยู่ทีมดัฟฟอร์ดด้วยนะครับ ดัฟฟอร์ดไปสอยฟรีมาน่าจะเกิดจากการเป็นนักเตะไร้สังกัดด้วยนะครับ ดัฟฟอร์ดก็เป็นทีมจากของผมตอนนี้ล่าสุดอยู่คอนเฟอเรนซ์นะครับ อยู่คอนเฟอเรนซ์นะครับ ของอังกฤษ เมื่อก่อนยังอยู่ไหมอ่า อยู่คอนเฟอเรนซ์ ถอยขอดูถอยถอยถอยหน่อย ยังอยู่คอนเฟอเรนซ์นะครับ หลายปีเลย อ่า มี มีปีนี้นะครับ ถอยไปประมาณ สิบ กว่าปีนะครับ อยู่นอกลีกไปเลยนะครับ โอเค โอเค เป็นทีมที่เริ่มต้นจากทีมนอกลีกที่คุมไม่ได้นะครับ ตอนนี้ล่าสุดอยู่คอนเฟอเรนซ์นะครับ ดัฟฟอร์ด โอเค ก็สรุปว่าประสบผลสำเร็จในการทดลองตั้งชื่อ nickname นักเตะที่ retire ไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะสังเกตการว่าจะกลับมาเกิดใหม่หรือเปล่าและกลับทำไมต้องรอเรือกรัน อ่า แล้วกลับมาเกิดเป็นนักเตะสัญชาติเดิมหรือไม่ และตำแหน่งเดิมหรือไม่ สรุป สองตัวนี้ทดลองแล้วกลับมาเกิดใหม่จริงและก็หาได้จริงนะครับ แต่ ตำแหน่งเปลี่ยน และสัญชาติเปลี่ยนนะครับผมลองไปทดลองดูนะครับว่าถ้าท่านอยากได้ นักเตะตัวเดิมกลับมาเกิดใหม่เนี่ย จะหายังไง หาอย่างนี้นะครับผม แต่ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับ อย่าง <laughs> อย่างของผมสองตัวนี้นะครับ โอ้โหเป็นกองหน้าทั้งคู่เลยนะครับ ตำแหน่งใหม่เกิดใหม่ ตำแหน่งใหม่ แต่ก็ ง่อยทั้งคู่เลยนะครับ โอเค รอบหน้าจะมีทริคหรือเทคนิคหรือแท็กติก อะไร ดีๆ สนุกๆ มาแนะนำ อีกก็ ฝากรับชมรับฟังฝาก subscribe กันด้วยนะครับผม ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ